นับเป็นอะไรที่ไม่ยากเกินไปสำหรับสมาชิกรายการมันตระสยามและผู้สนใจ แต่เมื่อไหร่ที่คุณต้องการใช้เงินแบบเร่งด่วนแน่นอนคุณต้องมีผู้อุปถัมภ์หรือผู้ให้การช่วยเหลือ คุณก็จะได้จังหวะและโอกาสพร้อมกับอาชีพที่มากกว่าทุกคน3เคล็ดลับไม้เด็ดวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานสำหรับตำแหน่งผู้อุปถัมภ์ ตำแหน่งที่1ของฮวงจุ้ยส่งเสริมผู้อุปถัมภ์คือเตาครัว เตาครัวคุณควรจะอยู่ในสภาวะที่ใช้งานได้เป็นอย่างดีและที่หนำซ้ำเตาครัวคุณควรจะต้องไม่พอดีเกินไปอย่างไรคือพอดีเกินไปเตาครัวคุณควรจะมีมากกว่า1หัว คือมี2หัวเพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอกว่าเตาครัว2หัวดีกว่าหัวเดียวแน่นอนเนื่องจากตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสร้างผู้อุปถัมภ์ยกตัวอย่างเช่นหากคุณทำกับข้าว1เตาคุณก็จะเหลือหัวอีก1เตาซึ่งเปรียบเสมือนเป็นผู้อุปถัมภ์คุณเพราะฉะนั้นยามคุณงานล้นมือเช่นคุณทำอาหารมากกว่า1อย่างคุณก็ยังใช้เตา2อย่างได้ในวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานตำแหน่งเตาครัวถือว่าตรงนี้สร้างพลังงานวิญญาณแบบลับๆเปรียบเทียบเตาครัวกับชีวิตประจำวันการที่คุณใช้เงินในตัวคุณแบบปกติมันก็เปรียบเสมือนกับคุณอยู่กับเตา1เตาแต่เมื่อไหร่ที่คุณต้องการใช้เงินแบบเร่งด่วนแน่นอนคุณต้องมีผู้อุปถัมภ์หรือผู้ให้การช่วยเหลือมันก็เปรียบเสมือนคุณมีเตา2เตาตำแหน่งที่2เคล็ดลับไม้เด็ดสำหรับผู้อุปถัมภ์คือเตียงนอนเตียงนอนของคุณเหมือนกันควรต้องมีขนาดใหญ่กว่าตัวคุณหรือเต็มที่คือคุณต้องนอนสบายแต่ในทางที่ดีที่สุดเตียงนอนให้มีขนาดใหญ่กว่าตัวคุณไว้จะนับเป็นการดีกว่าในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานในจุดนี้ก็เปรียบเสมือนกับคุณจะได้ผู้อุปถัมภ์ในเชิงพลังงานวิญญาณในด้านของการสร้างเนื้อสร้างตัวบุคคลที่นอนขนาดเตียงเล็กๆหรือเตียงพอดีตัว เราจะเห็นว่าการเจริญเติบโตของอาชีพหรือธุรกิจเป็นไปได้ยากเหมือนกันหากถ้าคุณนอนเตียงในขณะที่มีความใหญ่กว่าตัวคุณก็จะมีจังหวะและโอกาสในการขยายธุรกิจเพราะมีผู้อุปถัมภ์คุณในเชิงธุรกิจที่มากกว่าเดิมตำแหน่งที่3ตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งหน้าบ้านประตูหน้าบ้านของคุณควรมีขนาดใหญ่กว่าประตูทุกบานหากประตูหน้าบ้านของคุณ มีขนาดเล็กกว่าประตูห้องนอน หรือมีขนาดเล็กกว่าประตูหลังบ้าน หรือมีขนาดเล็กกว่าประตูบานอื่นๆในบ้าน คุณก็จะได้จังหวะและโอกาสในเชิงผู้อุปถัมภ์ได้น้อยกว่าทุกคน ในทางกลับกัน หากคุณมีประตูหน้าบ้านใหญ่กว่าประตูหลังบ้าน ใหญ่กว่าประตูห้องนอน คุณก็จะได้จังหวะและโอกาสพร้อมกับอาชีพที่มากกว่าทุกคนที่มีประตูหน้าบ้านขนาดเท่าประตูห้องหรือขนาดเท่ากับประตูต่างๆ เพราะฉะนั้นไม้เด็ดนี้ถือเป็นไม้เด็ดเคล็ดลับที่เรียกเงิน เรียกผู้อุปถัมภ์ได้อย่างดีก็คือขนาดของประตูหน้าบ้าน 3 เคล็ดลับไม้เด็ดในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซาน หากคุณทำการแก้ไข หรือหากคุณทำการต่อเติมซ่อมแซมในสภาวะ ทั้ง3เหล่านี้ แล้วคุณยังมีความลังเล ให้คุณดูคลิปนี้อย่างถ่องแท้แล้วทบทวนถึงตัวคุณ ว่าตัวคุณได้เป็นอย่างที่เรากล่าวมาทั้ง3ตำแหน่งหรือไม่ สวัสดี